สวัสดีชาว biker ทุกคนนะครับแล้วก็สวัสดีไปยัง FC MotoGP นะครับเจอกันกับผมเช่นเคยครับรอบนี้ก็อาจจะมาดึกตามจริงก็ช่วงหลังๆมาผมจะมาดึกครับใครที่ติดตามผมไม่ทันในค่ำคืนที่ออกคลิปไปนะฮะพรุ่งนี้มะรืนนี้ก็ติดตามผมย้อนหลังกันด้วยเนาะทุกคนครับสุดสัปดาห์นี้เกมการแข่งขัน MotoGP นะฮะที่อารากอนสเปนนั้นโปรแกรมตารางเวลาการแข่งขันผมโพสต์ปักหมุดเอาไว้ใน Facebook Fanpage นะครับยังไงใครที่ยังไม่ได้ติดตามผมในทาง Facebook ก็รบกวนนะครับช่วยไปติดตามไป Subscribe แป๊ะโป้งกด กระดิ่งกดแจ้งเตือนหน่อยเพราะว่าใน Facebook เนี่ยเราสามารถที่จะโพสต์เป็นงานเขียนเป็นรูปภาพเป็นอะไรเนี่ยได้คล่องได้สะดวกกว่า YouTube นะครับดังนั้นก็ข้อมูลข่าวสารเนี่ย มันก็จะค่อนข้างเร็วกว่าค่อนข้างที่จะหลากหลายกว่าแต่ใน YouTube เราก็เจอกันในรูปแบบของคลิปเนี่ยก็ทุกวันอยู่แล้วนะครับในช่วงค่ำๆช่วงดึกๆกันเนาะแล้วก็ถ้าในYouTube เนี่ยก็จะโพสต์ไว้ในหน้าชุมชนนะครับอันนี้มันปักหมุดไม่ได้นะเพื่อนๆก็ต้องเข้าไปค้นกันแล้วก็แคปหน้าจอบันทึกกันเอาไว้ย้ำนะครับในสนามนี้ PPTV HD 36 ไม่ถ่ายครับ ก็รับชมได้ไม่ว่าจะเป็น Sport TV 1 Sport TV 2 นะครับ BT Sport 2 ก็เหมือนเดิมนะครับใครที่ติดตามรับชมอยู่ทุกสนามแล้วมันคงไม่ต้องบอกอะไรกันมากมายย้ำแล้วย้ำอีกนะครับทุกคนทราบกันดีอยู่แล้วเนาะทุกคนครับวันนี้จั่วหัวมาเราจะพูดถึงที่อารากอนนี่แหละนะฮะแต่จะเป็น moment ที่ผมเชื่อว่าน่าจะเป็น moment ที่เป็นแฟน MotoGP เนี่ย ต่างก็เฝ้ารอกันนะครับผมเองก็เฝ้ารออยู่เหมือนกันในประเด็นที่ว่า เราจะได้มีโอกาสเห็น Marc Marquez ใส่เดี่ยวกับฟรานเชสโก บัญญายาอีกครั้งหนึ่งหรือเปล่า หลังจากที่ทั้งคู่เนี่ยนะครับเคยเรียกว่า <coughs> สู้กันอย่างคู่คี่สูสีนะฮะในคราวนั้นเมื่อสัก3ปีก่อน ก็คือปี 2021 Pecco ในตอนนั้นนะครับก็ถือว่า ก้าวกระโดดจากผลงานมาแบบว่า จากหน้ามือไปหลังมือเลยนะในปี 2020 อาจจะเป็นเรียกว่าอีกคนหนึ่งเลยครับก็คือจังหวะกัดขาดกันเกินจังหวะล้มจังหวะอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายแต่ปี 2021 เนี่ยเริ่มที่จะส่งสัญญาณว่าเขาพร้อมแล้วที่จะก้าวขึ้นมาแย่งแชมป์โลกนะครับก็ทำได้จริงๆนะฮะหมายถึงว่ามีโอกาสได้แย่งแชมป์โลกแม้ว่าจะทำไม่สำเร็จนะครับแต่อย่างน้อยก็คือ สนามแต่ละสนามเนี่ยเริ่มที่จะมีชัยชนะมีโพเดียมกันไปซึ่งตรงนั้นผมจะไม่ได้พูดเยอะนะครับเราจะโฟกัสไปที่ Pecco กับ Marc แต่ในอารากอนเนี่ยนะครับก็ Marc ในวันที่เรียกว่าตอนนั้นนะ สภาพร่างกายอาจจะไม่ 100% นักนะครับแขนอาจจะ คือผ่าตัดแล้วผ่าตัดอีกพักแล้วพักอีกเนี่ยกลับมาแต่นะครับ Marc ก็สามารถที่จะทำให้เกมการแข่งขันในวันนั้นมันโอ้โหนะฮะ คือหลายคนแทบจะนั่งไม่ติด FC ของ Ducati FC ของ Honda เนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็น FC หน้าจออย่างพวกเราแทบจะลุ้นกันแทบจะยืนดูกันเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็ คนที่ทำงานนะครับในส่วนของทางทีมงานของทาง Ducati กับทาง Honda เนี่ย ใครได้ดูการถ่ายทอดสดการแข่งขันในวันนั้นก็จะเห็นใช่ไหมว่า มันตึงเครียดมันแบบว่าลุ้นกันตัวเกร็งเลยนะฮะว่าใครจะเป็นผู้ชนะยังไงกันบ้างซึ่งเราได้เห็นนะว่า Marc Marquez กับ Pecco ตอนนั้นเหมือนจะทันกันก็คือ มันจะจุดมันแบบมันล้อต่อล้อนะฮะจุดห่างกันเนี่ยประมาณสักจุด2จุด3ราวๆนี้ ใครที่โดนแซงไปปุ๊บแล้วก็จะต้องรีบเอาคืนเลย แล้วก็คือไม่ปล่อยให้ แบบว่าเสียเปรียบนานก็ผลัดกันขึ้นผลัดกันลงอยู่แต่ท้ายที่สุดแล้วครับฟรานเชสโก บัญญาย่าก็เรียกว่าเด็ดขาดแน่นอนกว่านะครับคว้าชัยไปได้นะฮะแต่ก็เป็นชัยชนะที่แบบว่าหวุดหวิดแล้วก็ได้ใจแฟนๆนะครับเพราะว่ามันแม้ว่าจะมีลุ้นกันแค่2คนนะครับที่ได้ battle กันเนี่ย แต่มัน ทุกครั้งที่เราได้เห็นนักแข่งที่มี FC แฟนคลับเยอะๆหรือว่านักแข่งที่เป็นประเด็นเป็นอะไรอยู่อย่างเงี้ย มาดวลกันเนี่ย มันจะทำให้แบบว่าได้รับความสนใจเป็นพิเศษ ในตอนนั้น Marc หลายๆคนก็คาดหวังนะครับว่าเขาผ่าตัดมาเขารักษาตัวมาก็น่าจะโอเคนะ ก็คือ1ปีผ่านไปใช่ไหมครับ นักแข่งก็เรียกว่าไม่ทำให้แฟนๆได้ผิดหวังกัน แม้ว่าท้ายที่สุดแล้วเขาจะได้อันดับที่2ไปเนี่ยนะฮะแต่มันเป็นเกมที่แบบว่าตื่นเต้นที่บู๊กันแบบว่าแทบจะเรียกว่าตั้งแต่เริ่มต้นกันเลยทีเดียวนะทุกคนในขณะที่แฟนๆของ Ducati ก็พยายามจะมองดูนะครับว่า Pecco วันที่ได้ดวลกับอดีตแชมป์โลกผู้ยิ่งใหญ่เช่น Marc ในตอนนั้นเนี่ย จะเป็นไปยังไงซึ่งการที่ Pecco เนี่ยสามารถที่จะดวลกับ Marc แล้วก็ชนะได้ผมว่ามันเป็นหนึ่งกำลังใจสำคัญนะฮะทุกคน คือผมเชื่อนะครับว่านักแข่งทุกคนเนี่ยนะเขาต้องการที่จะแบบว่าต่อสู้กับนักแข่งที่แข็งแกร่งที่สุดในแต่ละในช่วงเวลานั้นหรือว่าในอดีตที่ผ่านมา ก็คืออยากส่วนหนึ่งก็อยากจะเรียนรู้นะครับประสบการณ์จริงว่าเวลาได้ battle กับนักแข่งที่เป็นระดับอดีตแชมป์โลกผู้ยิ่งใหญ่แบบนี้ นะครับมันจะเป็นไปยังไง นั่นก็คือมันเป็นวิชาที่อาจจะบอกว่านอกตำรานะครับที่คงไม่มีใครมานั่งสอนคุณหรอกเพราะว่าเขาเป็นคู่แข่งคุณดังนั้นเวลาที่คุณไปดวลไป battle กับเขาเนี่ย อันนั้นคุณก็ต้องแบบว่า คือลองคิดดูว่าจะได้อะไรจากเขาบ้าง เรียนรู้ปรับปรุงปรับอะไรต่างๆนะครับประยุกต์เอานั่นก็คือสิ่งที่ Pecco เองเชื่อว่าในตอนนั้นนะครับก็คงจะได้เรียนรู้จาก Marc Marquez นะครับในบางจุด ไปในตอนนั้นนะฮะแล้วทีนี้นะครับ พออารากอนก็ใช้แข่งขันมาเรื่อยๆนะครับแต่ทั้งคู่ก็ยังไม่มีสิทธิ์ได้ดวลได้อะไรกันเพราะว่า Marc ก็เจ็บอะไรมันไม่หายไม่อะไรสักทีนึงนะฮะทุกคนแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คืออารากอนปีที่แล้วก็ไม่ได้แข่งขันนะครับเพราะว่าปิดปรับปรุงสนามมันไปคราวนี้กลับมาอีกครั้งนะครับใน ปีนี้เนี่ย แล้วนะครับประเด็นนี้ก็จะถูกจุดขึ้นมาว่า Pecco เนี่ยนะครับยังคงที่จะแข็งแกร่งในที่นี่อยู่ไหม ถ้าได้ดวลกับ Marc จะรอดจะไหวหรือเปล่าหรือ Marc Marquez นะครับ โอเคเรารู้อยู่เต็มอกแล้วว่าเขาอยากจะประสบความสำเร็จกับสนามแรกสักที มันมีโอกาสแต่มันก็แบบว่าเหมือนยังไม่พอเหมาะพอเจาะกันดีแล้วในอารากอนที่นี่นะครับเขาเคย คู่ขี้สูสีมากกับ Pecco ตอนนั้นเขาขับฮอนด้าไงในปี 2021 เนี่ย แต่คราวนี้ขับ Ducati แม้ว่าจะเป็น Ducati ปีเก่าทีมรองแต่นะฮะศักยภาพอะไรต่างๆเนี่ย ถ้าเทียบกับ Ducati ตอนนี้กับ Honda ที่เขาขับในตอนนั้นเนี่ยน่าจะต่างกันเยอะหลายระดับพอสมควรนะฮะทุกคนดังนั้นถ้าเป็นไปในแบบนี้จะมีโอกาสชนะจะอะไรได้หรือเปล่าคราวนี้ผมจะพาทุกคนหนีจากอดีตแหละมาสู่ปัจจุบันแล้วก็อาจจะเป็นอนาคตอันใกล้นี้นะครับอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้เนี่ย ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะฮะทุกคน อารากอนเป็นสนามวนซ้ายก็จริงบางท่านอาจจะมองว่าถ้าพูดถึงสนามวนซ้ายจะนึกถึง Marc Marquez ใช่ไหมล่ะเพราะว่าขับสนามแนวนี้ได้ดีกว่าทุกคนในขณะที่คนอื่นๆเนี่ยอาจจะมีแหยงๆบ้างมีไม่มั่นใจมีไม่ค่อย flow สักเท่าไหร่อะไรเงี้ยแต่เราจะไม่คุยกันถึงคนอื่นหรอกเพราะว่าคลิปนี้เรา โฟกัสแค่ Marc กับ Pecco นะฮะดังนั้นนะครับ Pecco ไม่ว่าจะเป็นสนามไหนไม่ว่าจะวนซ้ายวนขวาจะขึ้นเนินลงเนินยังไงก็แล้วแต่ ก็เป็นการยากนะครับที่จะไปต้าน GP24 ในมือของ Pecco แล้วก็ องค์ความรู้ประสบการณ์เหมือนเขาตกผลึกลงเรื่อยๆนะครับว่าตอนนี้แน่นอนนะฮะว่าแชมป์โลก2สมัยติดมันก็ย่อมมีอะไรที่มันเรียกว่าไม่ธรรมดานะครับในสิ่งที่เขาได้เรียนรู้มา แล้วก็เป็นผู้นำอยู่นะครับในสนามในสมัยที่3เนี่ยจะทำได้หรือเปล่าก็ถือว่าโอกาสยังเปิดกว้างเสมอกับตำแหน่งหัวแถวในตอนนี้เหนือมาตินอยู่แค่เท่าไหร่นะฮะแค่3แต้มไม่มากไม่มายนะครับ ดังนั้นนะครับเรามาลองคุยกันลองวิเคราะห์กันดูว่า สิ่งที่ Marc จะไปสู้กับ Pecco ได้ในที่นี้เนี่ยคืออะไรนะครับถ้าบอกว่าสนามวนซ้าย Marc ถนัดแต่เป็น Pecco เนี่ยไม่น่าจะมีผลอะไรหรือว่าแม้กระทั่งยุคนี้นะฮะ ใช่ครับต้องมองเหตุผลแรกก็คือในเรื่องของ นี่คือ home race ของ Marc นี่คือ home race ของทางนักแข่งสเปนแทบจะทุกคนละฮะ ดังนั้น Marc ก็จะรู้ layout ตรงนี้ นะครับ ก็คืออาจจะแบบว่ามีปัญหาอะไรยังไงก็อาจจะสามารถจะแก้ไขสถานการณ์ได้ดีหรือเปล่าเพราะว่ามันเป็นสนามที่คุ้นเคยมาอย่างยาวนานอันนี้ก็เราก็จะมองในแง่บวกของ Marc เข้าไป นะฮะ ทีนี้นะครับ สนามนี้แม้ว่าจะเป็นโค้ง ซ้ายกับโค้งขวามันก็ไม่ได้ว่า diff อะไรกันมากมายนักนะทุกคน แล้วมันไม่เหมือนแซกซอนริงอ่ะ นะฮะแล้วทีนี้ มันก็มีการเบรกกันอะไรต่างๆที่หนักหนาสาหัสอยู่เหมือนกัน ซึ่งการเบรกเนี่ย ย้อนไปเมื่อ2-3สนามเนี่ยเรา คุยกันว่า Marc Marquez เนี่ยเบรกได้ดีมากบางทีอาจจะดีกว่าทีมโรงงานบางคนซะอีกอะไรเงี้ย เบรกได้ดีเพราะว่าอะไรเพราะว่าเหมือนจำเป็นต้องให้เบรกหนักให้เบรกลึกเพราะว่า ถ้าไม่ทำแบบนั้นเนี่ยโอกาสที่จะเสียบแซงเนี่ยมันแทบจะไม่เกิดขึ้นนะครับต่อให้ Marc จะขับ GP 23 อยู่ก็จริงเนี่ย ดังนั้นการที่ไปสุ่มเสี่ยงกับการเบรกเนี่ยก็ดูเหมือนจะเป็นสิ่งที่เจ้าตัวเองก็ ยินดีนะครับเต็มใจที่จะทำตรงนั้นเพื่อที่จะได้ให้ ไม่ได้ขยับโดนขยับหนีนะฮะแต่ในที่อย่างที่บอกไปนะฮะว่าเป็นสนามที่เบรกเนี่ยก็หนักพอสมควรนะฮะหนักหนาพอสมควรแต่สนามก่อนหน้านี้ก็ถือว่าเป็นในเรื่องของการเบรกก็ถือว่าขึ้นชื่อลือชาไม่แพ้กันอย่างออสเตรียนะครับที่ Red Bull Ring เนี่ยแต่ฟรานเชโกบัญญานะฮะก็โชว์ให้พวกเราได้เห็นศักยภาพแล้วใช่ไหมครับว่าไม่ว่าจะเป็นระยะสั้นระยะยาวเขาก็ยังคงนิ่งเนียนกริบยังคงเรียกว่ามีศักยภาพ การเบรกเนี่ยที่ทำได้ดีมากๆดังนั้นนี่ก็คือถ้าวัดกันที่การเบรกถ้าย้อนไปสัก 3-4 สนามเนี่ยโอเคนะครับเรามองว่า Marc ก็ทำได้ดีจริงๆตอนนี้ก็ยังทำได้ดีนะครับแต่ ก็นะฮะคนที่ต่อสู้ด้วยคือฟรานเชโกบัญญาย่าเนี่ย ถือว่านิ่งในระดับไหนโอ้ระดับเกินเบอร์มากครับ ดังนั้น Pecco ก็เบรกได้คงอยู่ใน range ที่ใกล้เคียงกับ Marc นะผมว่าฮะไม่ได้ว่าได้เปรียบอะไรกันหรอกผมมองว่าคู่คี่สูสีแล้วแต่จังหวะแล้วแต่โอกาสกันมากกว่านะครับ ที่นี่ยังมีทางตรงมีอะไรที่แบบว่าอาศัยต้องพละกำลังในการที่จะบิดส่งออกมาเนี่ยตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่มองข้ามไปไม่ได้ครับเพราะว่า GP24 ได้พิสูจน์ให้เราเห็นแล้วใช่ไหมว่ามัน ติดไม้ติดมือกว่า นะฮะนี่นะครับนี่เป็นเหตุผลที่เมื่อสักครู่นี้ทำไม Marc จะต้องแบบว่า เพิ่มประสิทธิภาพในการเบรกเนี่ยให้มันหนักให้มันนิ่งให้มันเซียนกว่านี้นั่นก็เพราะว่า อาจจะแพ้ในเรื่องของ จังหวะ time attack หรือว่าการโจมตีการเร่งแซงอะไรต่างๆในช่วงระยะประชิดระยะสั้นๆอย่างเงี้ยครับจะใช้จังหวะใช้อะไรแซงกันไปยังไงกันบ้างแล้วก็รวมทั้งนะครับ <coughs> ที่บอกว่าเบรกนั่นแหละนะฮะที่ Marc เองไม่ได้ว่าเป็นคนที่ จะเบรกดีที่สุดนะฮะมันยังคงมีนักแข่งที่อย่างน้อยก็เป็น Pecco ครับที่เบรกดีคนหนึ่ง ตรงนี้นะครับมันจะทำให้งานไม่ใช่ว่างานง่ายของ Marc นะครับที่จะไปพังงานหัวแถวได้ในตรงนี้นะเพราะว่าเราดู ข้อผิดพลาดของทาง Pecco เนี่ยส่วนมากนะครับเท่าที่ดูก็คือ อาจจะ ชอบอะไรที่มันแบบว่าแปลกๆชอบลองชอบอะไรต่างๆคือผมตีว่าผิดพลาดที่ตัวเองมากกว่าจะไปโทษเรื่องของรถเรื่องของอะไรนะฮะอันนี้พูดถึงกรณีของ Pecco นะฮะ ในตรงนี้เนี่ย แต่ถามว่า Marc ก็มีโอกาสจะใช้ตรงนี้ในการจู่โจมได้ไหมก็แน่นอนนะครับว่ามีได้นะครับคือ Marc คงจะต้องขับแบบว่า โอเคนะฮะอย่าลืมว่าสนามนี้แล้วเนี่ยเขาพลาด1นะครับล้มไป1แล้วก็กลับมาในวันเสาร์ก็ไม่ถือว่าขึ้นโพเดียมได้นะครับแต่ก็ถือว่าทำงานกันได้ดีในตรงนี้นะฮะดังนั้นนะครับเมื่อไล่เลียงไปโดยรวมแล้วนะครับ Marc ก็คงจะต้องหนีไม่พ้นกับการขับสไตล์เดิมหรอกเพราะว่าก็รู้นะครับว่าเขาเคยแพ้ Pecco ในที่นี่ในเรื่องของการเบรกก็ Pecco ถือว่าทำได้ดีทำได้สำคัญ เขาก็คงจะเรียกว่า ก็คืองัดนะครับจุดแข็งของตัวเองก็คือเรื่องของการเบรกมา คือเอามาแบบว่าใส่กันเลยนะครับ50-50 ไปเลยให้มันออกหัวออกก้อยไปเลยนะครับว่าจะเป็นไปยังไงกันบ้าง แล้วก็ในเรื่องของยางนะครับในเรื่องของยางคือผมไม่มั่นใจว่า 2021 เนี่ยกับในตอนนี้ ว่าถ้าวิ่งต่อเนื่องกันสมมติว่า จะเป็นใครก็แล้วแต่ละขึ้นนำนะครับแล้วอีกคนหนึ่งตามมาประมาณจุด2 จุด 3 จุด 4 อย่างเงี้ยแต่ก็ไม่เร่งแซงไปสักทีหนึ่งอยู่แบบนั้นไป4รอบก็แล้ว5รอบก็แล้ว10รอบก็แล้วยังคงอยู่ตรงนี้นี่นะครับมันจะทำให้ ยางเนี่ยนะครับมันเกิดแรงดันเกิดความร้อนขึ้นหรือเปล่าซึ่งผมคิดว่าแนวโน้มเนี่ยน่าจะสูงนะครับถ้าเทียบกับในปี 2021 เนี่ยอาจจะไม่ได้ว่ามีความใกล้เคียงกันโดยสิ้นเชิงเลยนะผมว่านะ ดังนั้นนะครับว่ามิชลินเองเขาก็เตรียมนะฮะเตรียมยางออกมานะครับยางเป็น compound หลายๆหลายๆอย่างนะเพื่อที่จะแบบว่ารับมือกับที่นี่ รวมทั้ง Brembo เองก็คงจะจัดการในเรื่องของการเบรกของอะไรอยู่เหมือนกันใช่ไหมฮะทุกคน คือเข้าใจนะครับว่าแฟนของ Marc เนี่ยเฝ้ารอสนามแล้วสนามเล่าว่าโอเคแหละนะครับถ้า มันเป็นไปในแบบนี้เนี่ย Pecco เขาจะแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆหรือเปล่านะครับมีหนำซ้ำก็ยังมีมาตินสอดแทรกมาได้ในตลอดเนี่ย ดังนั้นนะครับ Marc Marquez เองนะฮะใน ตอนนี้เนี่ย <coughs> นะครับก็คงจะต้องแบบว่างัดทุกจุดแข็งที่จะทำได้มา หนึ่งแหละก็คือต้อง qualify ให้ได้ดีๆก่อน เพราะว่าขนาดสตาร์ทในแถวหน้านะครับในสนามที่แล้วเนี่ยเขายังไม่สามารถเก็บโพเดียมได้เลยนะครับในวันอาทิตย์นั่นก็บ่งบอกชัดเจนนะครับว่า Ducati คันอื่นๆเนี่ย มันก็ยังมีความเจ๋งความ น่ากลัวอยู่นะครับไม่ใช่ว่าเฮ้ยเราจะมองว่าเป็น ไม้ประดับเป็นอะไรไม่ใช่ครับทุกคนก็จับของแรงเหมือนกัน นะฮะไม่ใช่ว่าจะมีแต่เพียงคนนั้นคนนี้นะครับ Marc คงจะต้องงัดกลยุทธ์ออกมานะครับไม่ว่าจะเป็นการ qualify ใน grid start ที่ดี นะฮะหรือแม้กระทั่งในเรื่องของ การที่จะต้องแบบว่าเน้นหนักในการ setting รถคืออย่าให้พลาดแล้วก็ สิ่งที่มันพลาดในสนามที่แล้วเนี่ยก็คือมันจะต้องเป็น 0% นะฮะต้องเหยียบมันจมดินเลยในเรื่องของการไป พลั้งเผลอนะครับที่จะ กดอุปกรณ์นะฮะในการช่วยออกตัวอะไรเงี้ยอุปกรณ์ปรับความสูงความต่ำของรถเนี่ยเพราะว่าถ้าพลาดถ้าอะไรมาแล้วมันหมดสิทธิ์ที่จะแก้มือนะฮะทุกคนดังนั้นก็คือ Marc นะครับมีอะไรคงเทหมดหน้าตักละ คือ เขาคงมองแบบนี้ฮะคงมองว่าที่นี่เป็นสนามที่มันถนัดนะฮะเป็นสนามที่มันมีไม่กี่สนามนะครับที่เขาถนัดมากๆเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาไม่ สร้างผลงานที่ดีหรือแม้กระทั่งชนะได้ในที่นี่เนี่ย บางทีมันก็อาจจะเรียกว่าทำให้มันดูหงุดหงิดไปบ้างนะฮะว่าแบบเฮ้ยทำไมมันเฉียดไปเฉียดมาวะอย่างเงี้ยแต่ถ้ามาประสบความสำเร็จในตรงนี้เนี่ยผมเชื่อเหลือเกินนะครับว่า มันจะดีกับตัว Marc นะครับแล้วก็โดยเฉพาะทีมงานเนี่ยมันจะได้รู้ไต่ว่าอ๋อนะครับ คือที่นี่ต้องแบบนี้ใช่ไหมถึงจะอยู่รอดปลอดภัยถึงจะไปได้นะครับทุกคนเอานะครับนี่คือเรื่องราวที่นำมาฝากนะครับคงไม่กล้าฟันธงหรอกเพราะว่าอะไรเพราะว่า Pecco นั้นแข็งแกร่งเหลือเกินฮะ แข็งแกร่งเหลือเกินนี่เรายังไม่นับรวมถึงงอยมาตินซึ่งผมไม่ได้เล่าในคลิปนี้เรายังไม่ได้นับเอเนบาสตินีนะฮะผมก็ไม่ได้เล่าเช่นกันหรืออาจจะเป็นคนอื่นนะครับที่ ยังไม่ได้แบบว่าอ้างอิงถึงเท่านั้นเองนะครับนี่แหละถึงว่าได้บอกนะครับว่า Marc เองในวัย 31 ย่าง 32 แล้วก็มีอาการบาดเจ็บนะครับที่สะสมมายาวนานเนี่ยแน่นอนว่ามองอีกมุมนี้มันก็คงจะแบบว่าไปสู้กับ นักแข่ง รุ่นน้องนะครับที่อาจจะร่างกายสภาพนี่สดกว่าไม่เคยล้มหนักล้มแรงไม่เคยผ่าตัดอะไรเนี่ยอันนี้นะครับการยืนระยะอะไรต่างๆเนี่ยมันอาจจะส่งผลในตอนนี้หรือเปล่าไม่มากก็น้อยนะทุกคนเอานะครับเพื่อนๆมองว่ายังไงครับ FC ของ Marc สนามนี้จะไหวแค่ไหนยังไงกันบ้างนะครับจะเรียกว่าเอาความได้เปรียบเนี่ยมายังไงกันไหมนะครับหรือแม้กระทั่งว่า กลเม็ดเด็ดพายอะไรต่างๆนะครับที่อยากจะเสนออยากจะเล่ามาเนี่ยเชื่อว่าเพื่อนๆนะครับสามารถที่จะให้ความคิดเห็นได้อย่างเสรีนะครับผมก็ขออย่างเดียวแค่ไม่ต้องหยาบคายไม่ต้องมาด่ามาว่ามาอะไรกันทั้งสิ้นนะครับเราก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันจะดูดีกว่านะฮะตรงนั้นเนาะโอเคนะครับข้อคืนนี้นะครับดึกดื่นตลอดแหละช่วงหลังๆมาเนี่ยเดี๋ยวเขาเจอกับผมได้ใหม่นะครับในพรุ่งนี้จะพยายามมาพอดแคสต์ในตอนเช้าหรือไม่ก็ตอนเที่ยงนะครับเราจะเจอกัน2คลิปขึ้นไปนะครับตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปยังไงก็ฝากให้กำลังใจผมด้วยนะครับแล้วก็ฝากสนับสนุน support ผมด้วยการกด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์หรือแม้กระทั่งสินค้าที่ ผมนำมาวางขายนำมาแปะลิงก์นะครับถ้าติดใจสินค้าตัวไหนนะครับอยากทราบข้อมูลใช้สินค้าตัวนี้อยู่เนี่ยก็สามารถที่จะกดเข้าไปได้เหมือนกันนะครับทุกคนวันนี้ลาไปก่อนนะครับอยู่ตรงไหนน้ำท่วมยังไงก็ระมัดระวังด้วยเป็นห่วงทุกคนเสมอสวัสดีครับ